คนดูทุกคนกันด้วยอยู่กับผม The สกายในวันนี้ทุกคน ไอ้น้องเวฟร้อยอ่ะมันหายหายไปโดนมากนะแล้วก็วันนี้ผม รู้สึกแสบตายังไงไม่รู้นะเหมือนแบบว่า ดวงจันทร์อ่ะพระอาทิตย์อ่ะมันต้องการส่องมาที่ผมอย่างเดียวอ่ะทุกคนใช่ไหม ดูดิตอนนี้แสบตามากเลย โอ้โอ้ไม่ไหวแล้ว <laughs> โอเคทุกคนในวันนี้ จะพา ไปดูไอ้น้องเวฟร้อยหน่อย อยู่ไหนวะ
ฮะ
อยู่มันอยู่ไหน
ไม่รู้
มันก็อยู่ตรงนี้ไงนี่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 เห็นไหมนี่
อ่า
เออมันพร้อมมันน่ะเห็นไหมรถยังขับได้อะทุกคนก็ในวันนี้ ดีดูดูสภาพหน่อย ดูสภาพหน่อย หายไปนานฮะน้องไม่รู้ไปไหนอะไม่รู้ไปจีบสาวทางไหนอะ ก็น้องมีธุรกิจธุรกิจส่วนตัวไง ก็เลยไม่ค่อยได้มาหาเราไง ใช่ไหมนี่ มีธุรกิจส่วนตัวใช่ไหม อ้าวทำไมไม่ใช่นี่ เฮ้ยรถเองเปลี่ยนหัวเทียนกี่รอบแล้วเอาแบบนี้ดีกว่าให้คนดูดูหน่อย จำไม่ได้รู้แต่ว่าอาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนกี่ครั้งอะ
ถาม
<laughs> อาทิตย์หนึ่งเปลี่ยนหัวเทียนสามครั้งนะทุกคน นี่เลยก็ ตอนนี้เรายังไม่ได้ทำลูกให้น้องเลยเดี๋ยวเร็วๆนี่แหละนะทุกคนก็ใจเย็นๆไว้นะผมก็ยังไม่มีงบอะไรประมาณนี้ <laughs> เดี๋ยวจะมาทำให้น้องนะถ้าให้มันพังก่อนขับจนแบบลูกแตกเลยครับไหม เออหรือว่าเอาไปจับ จี พี เอส ดีวะ เอออยากเห็นไหมว่ารถเองวิ่งได้เท่าไหร่ ลองไหม วันหลังอะคลิปคลิปหน้าทุกคนเอาเป็นว่าคลิปคลิปต่อไปดีกว่าเอาไหมเอาลองมาดูไหม เฮ้ยเดี๋ยวเอาเป็นว่าเดี๋ยวพาไปลองจับ จี พี เอส รถน้องนะทุกคนว่าเนี่ยลองเดากันมาก่อนนะว่ามันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่แต่ไม่ใช่คลิปนี้นะน่าจะเป็นคลิปหน้านะทุกคน ถึงแปดสิบไหมนี่ จักรยานติดเครื่องเราวิ่งเท่าไหร่นะ เจ็ดสิบบวก
อืม
คันนี้ถึงแปดสิบไหมนี่
ไม่
ถ้าไม่ถึงเนี่ยรถจักรยานติดเครื่องพิเศษแล้วนี่ อ่า ก็วันนี้เดี๋ยวเรามาทำอะไรบอกคนดูไปสิ
มารีวิว
ฮะ
มารีวิว
มารีวิวอะไรนี่
ลูกค้า
ไหน
อันไหน
คันนั้นเหรอ นั่นมันรถพี่ไม่ใช่เหรอ จะรีวิวเหรอ
เออรถผม
รถเอง คันนี้รถพี่
ใช่
สูตรได้นี่ <laughs> ไอเดียดีคนดูไปดิ
มาขอใส่เกียร์มือ
อะไรนะ
เกียร์มือ
ตัวกล้องไม้ใกล้หน่อยน้องพูดไม่ค่อยชัดเลยอะไรนะ
มาขอใส่เกียร์มือ
เกียร์มือเป็นยังไงวะ
ที่เอาที่พี่เคยทำคลิปใส่กับ ซาเล้งอ่ะ
ซาเล้งเหรอ อ๋อไอคลิปนั่นเหรอเฮ้ย ไหนเอ็งไปเอาเกียร์มือมาดิ อยู่ไหนเกียร์มืออยู่ไหน เฮ้ย อันนี้เหรอ เฮ้ยทุกคนอันนี้คือเป็นเกียร์มือที่ผมเคยใส่กับซาเล้งอ่ะไอมีใครยังจำมีใครได้ดูคลิปนั้นบ้างนะทุกคนเนี่ยผมใส่เกียร์เกียร์มือแล้วก็เอาไปสับเกียร์แต่ว่าวันนี้เองจะลองใส่ ไหวเปล่าไหวหรือเปล่านี่ ไหวหรือเปล่าโอเคงั้นเดี๋ยวเรามาลองใส่เกียร์มือรถน้องดู แต่ว่าเองขับนะ โอเคไหม โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามาลองใส่เกียร์มืออันนี้คือเกียร์มือ อันนี้คือเกียร์มือนะทุกคนนี่มันจะใส่ประมาณนี้แล้วก็มาดูหน่อย นี่มันจะใส่ประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะเอาลวดมัดตรงนี้นี่ที่เจาะรูไว้ นี่แล้วก็เวลาเราไปขับเห็นไหมเกียร์หนึ่งเกียร์สองเอ้ย เรียกว่ามันจะเฟี้ยวไหม ไม่โดดนะไม่โดดนะ โอเคทุกคน งั้นเดี๋ยวเราไปใส่ก่อนนะทุกคนไหนเอาลวดมาดิ เออทุกคนโอเคเดี๋ยวเราว้าไปเจอตอนเสร็จเลยทุกคนไป เสร็จแล้ว ตอนนี้เราใส่เสร็จแล้วใช้เวลาไปครึ่งวันเอ้ยไม่ใช่ไม่ถึงไม่ถึงก็นี่เลยทุกคน นี่เกียร์มือ เฮ้ย
เฮ้ย
เอ็งขับนะเฮ้ยอันนี้เดี๋ยวผมลองขับดูก่อนนะทุกคน <laughs> เฮ้ยก็อยากลองไงปกติที่ผมเคยใส่เครื่องไปใส่กับซาเล้งไง ซาเล้งสับทีคือแบบ
อืม
โดดอ่ะเออโดดโดดดึงโดดสองใช่ไหมตะกล้อง
ใช่ใช่
ตะกล้องไปนั่งข้างๆตอนนั้นเป็นไง
โห
ก็เสียว
เดี๋ยว
<laughs> เสียวครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะลองขับดูเอาถือไว้หน่อยครับลูกพี่ ขับได้ไหมนี่พี่ขับได้ไหมนี่
ได้
ได้ได้น้องน้องน้องบอกกันนะ เอา
อ่า
เอาเอาเอา โอ้ยยางตกทางสวยบัดนี้ นี่เลยทุกคน นี่ถ้าเกียร์หนึ่งมันก็จะเข้าอย่างนี้หนึ่ง สองสาม <laughs> อันนี้ก็จะเกียร์แบบถอนเกียร์ ไอ้เหี้ยถอนเกียร์ยังไงวะนี่ เกียร์ไหนแล้ววะนี่ เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยขับยากว่ะมันไม่เหมือนซาเล้งนะซาเล้งมันจะแบบว่า มันพอดีเลยอ่ะทุกคน โอเคมา เดี๋ยวมาลองดู <laughs> เกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่ง ได้นะ มาเดี๋ยวสับสองเดี๋ยวสับสองให้ดู เฮ้ยได้ได้ได้ ได้นะทุกคนแต่ว่า มันค่อนข้าง ไม่เป๊ะแล้วมัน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 ตามขาเราด้วย นะเดี๋ยวรอให้น้องลองขับดู ได้ไหมนี่ ไม่ยกนะสับหนึ่งสับสองไม่ยกนะ โอเคเดี๋ยวให้น้องมาลองขับดูว่าเกียร์มือนี่มันจะเฟี้ยวหรือเปล่า เฮ้ยดูดิแม่ง โอ้โหคิดยังไงอยากลองใส่เกียร์มือ อ่ะเดี๋ยวให้น้องลองเลย เอาแล้วทุกคน เฮ้ย เ
เอ้ย
ฮ้ยเมื่อกี้ นึกว่าน้องจะแบบ ปล่อยมือไงเห็นไหม
อ๋อ
นึกนึกว่าจะแบบยกอะไรประมาณนี้ โน่นโน่นโน่น เกียร์มือครับผมเกียร์มือ เออ ไปแล้วครับผมไปแล้วครับผมจังหวะนี้ สับสีโอ้โหสับสีได้ไหมนะ ดีแล้วว่ะทุกคนเออแต่ว่าเดี๋ยวเรา มาอัปเดตรถเราหน่อยตอนนี้คือแบบดูดูทรงดูทรง ทรงก็เหมือนเดิม
อืม
ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงแค่ กระแตงหน้ามันหักเฉยๆเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไงเป็นไง ไหนลองออกตัวดิออกตัวเกียร์หนึ่งอ่ะ เกียร์หนึ่งออกตัวเกียร์หนึ่งนะ ลองออกเกียร์หนึ่งดู เอาทำไมหอบอ่ะ เดี๋ยว <laughs> ทำไมหอบอ่ะ อ่ะ เออได้ไหมเนี่ยได้ไหมเนี่ย เออพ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 อ น้องกำลังห้าวนะทุกคน ใส่เกียร์มือเป็นไงเองคิดว่า
อุ้ยเยอะอยู่นะ
ก็ได้อยู่นะทุกคนแบบว่า feel มันก็แปลกดีแต่ว่าผมเอาไปใส่กับซาเล้งมันจะแบบ feel มันได้เลย
อ่า
แบบว่ามันมันซาเล้งไงเรามันขับมือเดียวได้ใช่ไหมแต่อันนี้ขับมือเดียวเดี๋ยวมันล้ม
ใช่
เป็นไง เล่นเกียร์ละเล่นเกียร์ละคลัตช์คลัตช์ยิ่งไม่มีอยู่ด้วยคลัตช์ก็หมดด้วย คลัตช์ก็หมดด้วยนะผม เอ็งไหวกับรถพี่เปล่าเนี่ย เฮ้ยไหวด้วยไหวเหรอ
ไม่
อ้าว <laughs> ก็โอเคคลิปนี้ พามาลองใส่ เกียร์มือที่เราเคยใช้กับ ซาเล้งไหมเออใช่ไหม เองเห็นเองก็เลยอยากลองใส่ดู ยิปโฟ นี่เลยทุกคนเกียร์มือฮะเกียร์มือทำเองครับผมนี่เห็นไหม นี่ มันอยู่นะ feel แบบ ถ้าไปใส่กับซาเล้งคือแบบจะง่ายเลยเพราะว่าซาเล้งมันไม่ต้อง มันขับมือเดียวได้ไง อ่ามันขับมือเดียวได้เราเราอีกมือหนึ่งแล้วก็เข้าเกียร์ สองสามสี่อันนี้ก็ถอนเกียร์ ใช่ไหม ใช่ไหมนี่อ่าอ่าอ่าโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ พามาลองใส่เกียร์มือกับ รถรถน้องเวฟร้อยนี่เวฟร้อยเฮ้ยทำไมรถเปื้อนแล้ววะแล้วกล้องดูดูดูหน่อย เปื้อนแล้วนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องไปล้างแล้วนะ ใช่ไหม โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งแล้วก็ฝากติดตามเฟซบุ๊กผมด้วยนะผมก็ไม่มีอะไรมากน้องแค่อยากลองใส่ เกียร์มือแน่นอน โอเคทุกคนไปนะผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะผม บ๊ายบาย
กล้อง